สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อปอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาให้ 5 คู่เด็ดเหมือนเดิมนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2566 นะครับก่อนเราจะไปชม VIP คู่แรกของเรานะครับเราไปดูผลงานของเราเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเข้ากี่คู่กินกี่บิลไปรับชมกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือผลงาน VIP ของเราเมื่อคืนนี้นะครับโอ้เข้าไปถึง3คู่เต็มๆเลยนะครับกินเรียบอีกแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับก็มีเจ้าไป2คู่นะครับผมก็ถือว่าวันนี้นะครับไม่มีใครเสียเลยนะครับมีแต่ได้กับเสมอนะครับเท่ากับว่าเราได้ทุนคืนไม่2คู่นะครับแล้วก็โบกไป3คู่เลยนะครับโอ้โหวันนี้ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าของ VIP ของเราด้วยนะครับผมแล้วขอขอบคุณนะครับที่ให้ความสนับสนุนอย่าลืมแอดมานะครับที่ช่องป๊อปอายทายบอลนะครับ PE99 อย่าลืมใส่แอดขนาดนี้นะครับพร้อมรับทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับกดช่องติดตามเราไว้เสมอนะครับรับข่าวสารโดยตรงจากช่องป๊อปอายทายบอลได้เลยนะครับและนี่ก็คือ VIP คู่แรกของเรานะครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับระหว่างโชบอนคอสแตนนีนะครับปะทะกับเตอร์ลี่ซิตี้นะครับผมเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู5เกมล่าสุดของนักโก้ดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป2แพ้2เสมอ1นะครับอย่างน้อยชนะก็มากกว่าแพ้นะครับพอเสมอเราไม่นับว่าแพ้นะครับก็ถือว่าเปิดเกมมาได้ค่อนข้างปานกลางนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็แอบมีผลต่างกันนิดนึงนะครับเนื่องจากทางทีมเยือนของเรานั้นชนะไป3เสมอไป2นะครับก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางทีมเจ้าบ้านอาจจะต้องไปพึ่งผลเกมในบ้านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับส่วนผลเกมในบ้านของทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไป2ชนะไป3นัดติดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างปานกลางอีกแล้วนะครับก็ถือว่ายังจัดอยู่ในสกอร์ที่ครึ่งๆกลางๆไว้นะครับ เรามาดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็เสมอไป3แพ้ไป2นะครับโอ้โหก็ถือว่าได้รักษาการนะครับก็ถือว่าเราเน้นเสมอไว้ก่อนนะครับก็ดีกว่าแพ้นะครับ เราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับว่าเป็นยังไง โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทางทีมเจ้าบ้านไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนั้นบาดเจ็บไปถึง3คนด้วยกันนะครับโดยมีแซมจอร์ดนะครับมีการบาดเจ็บจากการกระแทกนะครับแต่ไม่รู้ว่าอาการรุนแรงแค่ไหนก็ต้องไปรอติดตามผลกันนะครับและคนที่2นะครับ โครมฟินแลนด์นะครับก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับเป็นเกาไปนะครับผมส่วนคนสุดท้ายครับ คีรอดาวกินนะครับผมมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับอาจจะไม่ลงสนามทั้งฤดูกาลเลยนะครับก็ถือว่า อาจจะเจ็บหนักพอสมควรนะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับ3คนนี้จะกลับมาเล่นในฤดูกาลนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องเป็นลุ้นกันอีกทีนะครับ เราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงทางด้านราคาก็มีอยู่ราคาเดียวนะครับวันนี้คือราคาครึ่งลูกนั่นเอง ทางด้านโทบอลคอสตาเน่นะครับถือผลสกอร์อาจจะดูครึ่งๆกลางๆมากกว่าทางด้านทีมเยือนนะครับทางด้านทีมเยือนอาจจะมีผลสกอร์5เกมล่าสุดอาจจะดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับแต่อย่าลืมอย่างที่เคยบอกนะครับ5เกมล่าสุดมันอาจจะไม่ได้ชี้วัดอะไรได้นะครับเพราะผลเกมโดยรวมทั้งฤดูกาลและทั้งที่ผ่านมาเดี๋ยวครับทางทีมเจ้าบ้านนะครับมีอัตราการชนะหรืออัตราที่เก่งกาจกว่านั่นเองเพราะทีมเจ้าบ้านต่อให้ทางด้านทีมเยือนอย่างเคอรี่ซิตี้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจเป็นพิเศษนะครับ add ไลน์มาคุยกันดีกว่าครับที่ PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับ add มาสอบถามทีเด็ดบอลได้ฟรีกับช่องป๊อบอายทายบอลนะครับ add มาเลยครับ PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันคู่ที่2เลยดีกว่าครับศึกฟินแลนด์ ยาโคเน่นนะครับผมระหว่าง TPS ตุคูนะครับปะทะกับ JJK จีวัสคีลานะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูสกอร์อันดับของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไง โดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับจัดอยู่อันดับ top five อยู่นะครับพอมาอยู่อันดับที่5นะครับกับอีก31คะแนนนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับจับอยู่อันดับที่12นะครับกับอีก11คะแนนนะครับค่อนข้างที่จะห่างกันมากเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่กันเลยดีกว่าครับโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าเปิดเกมมาได้ดีเลยนะครับก็ถือว่าชนะไป4แพ้เพียงแค่1นะครับโดยนัดล่าสุดนะครับแพ้กับเซลปาไป3-0นะครับแต่ก่อนหน้านี้4เกมล่าสุดก็ถือว่าชนะไปขาดลอยเลยนะครับผมเรามาดูทางด้านทีมเยือนดีครับโอ้โหทางด้านทีมเยือนก็แดงมาเป็นแถวเลยครับเนื่องจากแพ้ไป5นัดติดเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดนเจ็บหนักกันไปพอสมควรนะครับโดยนัดล่าสุดก็แพ้กับคาปาไป4-0เลยนะครับก็ถือว่าเจ็บหนักพอสมควรเลยนะครับอาจจะต้องไปพึ่งผลเกมในบ้านนะครับอาจจะรักษาเกมดีขึ้นนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทีมเจ้าบ้านก่อนเลยดีกว่าครับเปิดมาทางเจ้าบ้านนะครับชนะไป4เสมอแค่1นะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับก็ถือว่ารักษาเกมในบ้านค่อนข้างดีนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็พอๆเลยครับก็หนักกว่าเดิมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าแพ้ไปถึง4เสมอเพียงแค่1นะครับก็ถือว่าเสมอเพิ่มมาอีก1นะครับดีกว่าแพ้ทั้ง5เกมรวดนะครับผมเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงแน่นอนครับทีมเจ้าบ้านต่อทีมเยือนอยู่แล้วนะครับโดยมีอยู่2ราคาด้วยกันนะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเราขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้ให้กับพวกเราชาวป๊อปอายก่อนดีกว่านะครับถ้าใครสนใจที่เด็ดคู่นี้นะครับหรือว่าสงสัยนะครับว่าจะออกทางทิศทางไหนนะครับ add ไลน์มาคุยกันเลยครับที่ PE99 อย่าลืมแสงข้างหน้าด้วยครับเรามาต่อกันคู่ที่3ดีกว่าครับศึกยูฟ่าฟลปป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบคัดเลือกแล้วนะครับระหว่างสตูก้าทีมลุงนะครับปะทะกับ SC สวินแอมแลมนะครับเวลา4 ทุ่มตรงนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมา5เกมล่าสุดนะครับผมชนะเป็น3แพ้1เสมอ1นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็เหมือนจะนัดกันมานะครับกันเนื่องจาก ชนะไป3แพ้1เสมอ1เหมือนกันเลยนะครับโอ้โหงานนี้แอบนัดกันมาชัวร์นะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป3แพ้1เสมอ1อีกแล้วนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ ก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าชนะไป2เสมอไป3นะครับก็ถือว่ารักษาเกมในบ้านได้ดีทั้งคู่เลยนะครับโอ้โหงานนี้สูสีนะครับคู่นี้ เราไปดูทางด้านราคาด้วยครับเป็นยังไงแน่นอนครับราคาก็เป็นราคาเดียวครับเป็นราคาเสมอนะครับผมพอทั้งคู่มีอัตราการแข่งขันที่สูสีกันมากเลยนะครับงานนี้ก็ต้องพึ่งทางด้านทักษะนะครับนักเตะนะครับและการวางแผนของโค้ชและระบบทีมอีกทีนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับถ้าท่านผู้ชมสงสัยนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจนะครับ add ไลน์มาคุยกันดีกว่าครับที่ PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับพร้อมรับของรางวัลอีกมากมายนะครับพร้อมรับทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับ add มาเลยครับ PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับเรามาต่อกันคู่ที่4ดีกว่าครับศึกยูฟ่าโคโลป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับผมระหว่างซานต้าโคโลมานะครับปะทะกับเอแซกอัมมานะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผมก็ถือว่าร้านเหล้าเลิกพอดีนะครับผมเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่เลยครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป2แพ้2เสมอไปอีก1นะครับโอ้โห ก็ถือว่าสลับแพ้ชนะเสมอสลับกันไปนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับชนะไป4เสมอแค่1นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับ ส่วนเจ้าบ้านก็ต้องพึ่งผลเกมในบ้านนะครับอาจจะดีกว่าทางด้านทีมเยือนก็ได้นะครับเปิดมาที่ผลเกมในบ้านเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับชนะไป4แพ้แค่1นะครับโอ้โหก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับก็ถือว่ารักษาเกมในบ้านค่อนข้างเกินครึ่งนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับก็แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับชนะไป3เสมอ1แพ้1นะครับโอ้โห งานนี้ก็ถือว่าขิงกันไปขิงกันมานะครับก็ค่อนข้างตีคู่ตีสีกันมาเลยนะครับ ไปดูทางด้านราคานี่ครับเป็นยังไงทางด้านราคานะครับทีมเยือนต่อให้ทีมเจ้าบ้านไปเลยครับราคา2ลูกนะครับผมแต่จากการวิเคราะห์มาทั้งหมดนะครับทางด้านทีมเยือนมีอัตราการชนะที่มากกว่ามีอัตราการยิงที่มากกว่านะครับถึง5เกมล่าสุดอาจจะดูแพ้ชนะเสมอสลับกันไปบ้างนะครับแต่อย่างน้อยนะครับตลอดเวลาที่เจอกันมานะครับหรือว่าจะเล่นกับคนอื่นก็ตามยิง2ลูกขึ้นเสมออาจจะห่างกว่า2ลูกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะมี 4-0 ถึง 5-0 ได้นะครับทางด้านทีมเยือนนะครับยังไงวันนี้นะครับเอเซอันมานะครับยิงเข้าแน่นอนครับยังไงคู่นี้ก็ชนะแน่นอนครับฟันธงครับผมแล้วไปต่อกันคู่ที่5คู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ดีกว่าครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับเป็นยูฟ่ายูโรป้ารอบคัดเลือกนะครับระหว่างสลาเวียปรากนะครับปะทะกับเอสเซียดีโปรนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผมร้านเราเลิกอีกแล้วนะครับต้องกลับไปดูต่อที่บ้านนะครับหรือจะขอเจ้าของร้านเปิดต่อหรือเปล่านั้นก็ต้องไปลอง ดูกันได้เลยนะครับเรามาดู 5 เกมล่าสุดของทั้งคู่กันเลยครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะ4เสมอ1นะครับก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับต่างจากด้านทีมเยือนนิดนึงนะครับต่างด้านทีมเยือนนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับและอย่างอื่นก็เป็นเสมอไปนะครับก็ดีกว่าแพ้นะครับเราไปดูผลเกมในบ้านกันเลยดีกว่าครับของทีมเจ้าบ้านเราดีกว่านะครับ เนื่องจากทีมเจ้าบ้านแล้วนะครับชนะเป็น4เสมอ1อีกแล้วนะครับเหมือน5เกมล่าสุดก่อนหน้านี้ของทีมเจ้าบ้านเลยนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็มาแบบไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับก็แพ้เพียงแค่1เหมือนเดิมนะครับโดยชนะ3แพ้1เสมอ1นะครับผมก็ถือว่ารักษาเกมค่อนข้างดีกันทั้งคู่เลยนะครับถือว่ารักษามาตรฐานไว้นะครับผมเราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับบาดเจ็บไปถึง3คนนะครับเป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับแต่ต้องขอภาวนาทั้ง3คนหายไวๆแล้วกลับมาเล่นได้อีกทีนะครับผม เราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงทางด้านราคาก็มีอยู่ราคาเดียวนะครับณเวลานี้นะครับโดยทางทีมเจ้าบ้านต่อให้ทางด้านทีมเยือนอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับทางเราแนวโน้มไปทางทีมเจ้าบ้านมากกว่านั่นเองเนื่องจากทีมเจ้าบ้านนะครับมีอัตราการชนะที่มากกว่านะครับและมีอัตราการแพ้ที่น้อยกว่านั่นเองดูจาก5เกมล่าสุดก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับผมแต่ก็โดยรวมนะครับก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากสถิติโดยรวมที่ผ่านมานะครับทีมเจ้าบ้านนะครับมีอัตราการชนะมากกว่าและมีอัตราการครองบอลที่มากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราลงทางทีมเจ้าบ้านไปเลยนะครับสลาเวียปรากนะครับผมยังไงก็ยิงเกิน2ลูกแน่นอนครับผมน่าจะยิง3ลูกได้นะครับอาจจะเป็น 3-0 นะครับหรือว่า 4-0 นะครับหรือว่า 089 นะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นเบอร์โทรนะครับผมยังไงวันนี้ก็เข้าแน่นอนครับสลาเวียปรากครับฟันธงครับผม หากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ป๊อบอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ